อยากอะไรครับ ปลีกวิเวกที่นี่มันค่อนข้างที่จะ สงบแล้วก็วิเวกนะครับไม่ อะไรมากนะฮะ ก็มีญาติธรรม โทรมามากมายนะฮะมา สนทนาธรรมกันนะฮะบางคนก็ เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งก็ แล้วแต่เหตุปัจจัยนะครับ บางครั้ง ถึงเรา จะชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างได้แต่เนื่องจากว่าการติดกับความศรัทธา นะฮะ การติดอยู่กับความเชื่อ มันก็ค่อนข้างที่จะ ออกยากอยู่พอสมควรนะฮะความเชื่อนะ ความเชื่อนี่มันเป็นตัว